สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.มีค่ะวันนี้เป็นวันพุธที่ 30 มี.ค. 2565 สำหรับดวงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันอาทิตย์และก็วันพุธนะคะวันนี้จะเป็นวันดีของคุณในเรื่องของโชคลาภนะคะรวมถึงการติดต่อการต่อรองในเรื่องของการเงินส่วนดวงคนที่เกิดวันอังคารวันศุกร์แล้วก็เป็นพฤหัสบดีค่ะวันนี้การงานก้าวหน้านะคะแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานตัวใหม่นะคะหรือจะมีการขยับขยายการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายเนี่ยเรียกว่าเป็นช่วงโอกาสดีของคุณเลยทีเดียวสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีขาวแล้วก็สีเหลืองเข้มหรือสีส้มก็ได้ค่ะเครื่องประดับนำโชคนะจะเป็นเครื่องประดับที่เป็นรูปทรงกลมหรือวงรีค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเครื่องประดับสีทองหรืออาจจะใช้ทองคำเลยก็ได้นะคะสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะให้สักการะบูชาหลวงปู่ทวดนะคะหลวงพ่อสมหวังแล้วก็พระอุปคุตเพราะว่าทั้งสามพระองค์นี้นะคะจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมื่อเราสักการะบูชาเนี่ยจะเสริมดวงทุกๆท่านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วท่านที่เกิดในเดือนนี้ค่ะเดือนมีนาคมหรือในวันนี้นะคะและเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเน้นในเรื่องของการสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลหรือทำบุญเกี่ยวกับเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์นะคะหรือเราจะสร้างพระก็ได้ค่ะอันนี้สองตรงนี้ค่ะจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความก้าวหน้าอย่างมั่นคงในเรื่องอาหารนะคะก็ไม่แพ้กันนะอาหารที่จะใส่บาตรพระก็ดีค่ะหรือจะทำบุญเลี้ยงพระก็ดีขอให้มีไข่อยู่ในอาหารอันนี้จะเป็นเคล็ดนะคะที่จะทำให้ชีวิตเรามีความราบรื่นจะหยิบจะจับอะไรก็จะคล่องไม้คล่องมือนะคะข้อสำคัญค่ะยังเป็นการเสริมโชคลาภให้กับทุกท่านได้ด้วยเช่นกัน มาดูกันค่ะว่าการวางตัวเลขเมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะเมื่อวานนี้เลขที่ออกในรอบ 17.30 น.นะคะก็จะเป็น228แล้วก็88รอบนี้นะคะตัวเลขค่ะเข้ามาในชุดวินนะคะ2ตัวบนในชุดวินเนี่ยจะมีทั้งเลข2แล้วก็เลข8ค่ะแล้วในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ903แล้วก็69รอบนี้ตัวเน้นเลข6นะคะเข้ามาในหลัก10ล่างค่ะแล้วก็ยังเข้ามา2ตัวล่างของชุดวินด้วยเช่นกันนะคะก็คือเลข6กับเลข9มาถึงช่วงเวลาของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ 30 มี.ค. 2565 ในรอบ 17.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้ก็จะเป็นเลข7เลข2เลข6เลข3เลข8เลข5เน้นไว้ที่เลข7กับเลข2สำหรับชุดจับคู่70 71 74 79 02 12 42 92ส่วนในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข7เลข1เลข2เลข4เลข6เลข8เน้นไว้ที่เลข7กับเลข1สำหรับชุดจับคู่70 73 75 79 01 31 51 91 มาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้คือเลข 9 เลข 4 เลข 1 เลข 2 เลข 6 เลข 3 เน้นไปที่เลข 9 กับเลข 4 สำหรับชุดจับคู่ 90 95 97 98 04 54 74 84 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 เลยค่ะ อย่าลืมนะคะทุกท่านอาจารย์รักษ์เน้นเสมอเลยค่ะว่าให้หมั่นให้ทานกับคนที่เขายากไร้กับเราอานิสงส์ตรงนี้นะคะจะทำให้เวลาเราเนี่ยเกิดอะไรติดขัดขึ้นมาจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเราอย่างทันท่วงทีพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะคะกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและโชคดีสวัสดีค่ะ